เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area สามหกห้า สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆ ห้าสิบหก ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับ เอาละครับหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่ชายหนุ่มที่ชื่อซานติ เขาได้เป็นพระเอกของเรื่องนะครับ ในตอนนี้เขาก็กำลังนอนหลับอยู่ในรถตู้ของเขาอย่างสบายใจเลย แต่แล้วก็ได้มีสาวมาเคาะกระจก เธอนั้นเป็นตำรวจหญิง เธอมาเตือนว่าห้ามจอดบริเวณรถที่ท่าเรือนะครับ ซานติได้อ้างไปว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ แต่เธอนั้นก็ไม่เชื่อ พร้อมกับเขียนใบสั่งให้เขาไป พอเวลาต่อมาซานตินี่ก็ได้มาทำงานตามปกตินะ ซึ่งวันนี้เขาก็มาสายเป็นครั้งที่สามแล้ว นั่นก็ทำให้หัวหน้าไล่เขาออกจากงานนะครับ และสั่งให้ซานติเนี่ยไปล้างห้องน้ำเพื่อรับเงินค่าจ้างรอบสุดท้ายอีกด้วย ซึ่งเขาก็ยอมทำโดยที่ปฏิเสธไม่ได้นะ น่าสงสารจัง วันต่อมาซานติเนี่ยก็ได้ขับรถมาเพื่อไปหางานทำที่อื่น ในความซวยก็มาเยือนอีกแล้วครับ น้ำมันรถเขาก็เกินหมดพอดีอีก ทำให้เขาต้องถือถังน้ำมันเดินไปหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดนะครับ ในขณะที่ซานติเดินอยู่เนี่ย ก็ได้มีรถขับผ่านมาเหยียบแอ่งน้ำเล็กๆที่อยู่ใกล้เขา นั่นก็ทำให้ซานติเนี่ยเปียกชุ่มไปทั้งตัวเลย เมื่อซานติเดินมาถึงปั๊ม ก็ได้มาพบกับเปโดเพื่อนสมัยเรียน ซึ่งเป็นเด็กปั๊มอยู่ที่นี่นะ เขาได้ชวนซานติไปงานเลี้ยงศิษย์เก่าที่กำลังจะจัดขึ้นในคืนนี้ ซานติก็ตอบปฏิเสธทันที เพราะเขาได้นัดกับภรรยาและทนายเพื่อที่จะไปเซ็นใบหย่า ตอนนี้ทั้งสองแยกกันอยู่นะ ต่อมาซานติเนี่ยก็ได้ไปตามที่นัดเอาไว้ ทนายก็ได้แจ้งว่าทั้งสองเนี่ยจะต้องแบ่งทรัพย์สินให้เท่าๆกัน แต่ทั้งคู่นั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากบ้าน และก็รถตู้เก่าๆของซานติ ไมเตเธอนั้นก็ต้องการที่จะขายรถตู้ แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน ซานตินี่ก็ไม่ยอมนะครับ จนทั้งสองนั้นมีปากเสียงกัน ทนายยังบอกอีกว่าการหย่าของทั้งสองเนี่ยจะมีผลอีกสามเดือน เธอจึงได้ชวนซานติให้มาอยู่ที่บ้านก่อน จนกว่าจะหางานทำได้ ซานติก็ตอบตกลงครับ และก็ได้ชวนเธอไปทานอาหารเย็นด้วยกัน แต่เธอนั้นก็ตอบปฏิเสธ แล้วก็ได้เดินหนีไป ระหว่างนั้นก็ได้มีมนุษย์ป้าขายของอยู่ใกล้ๆเนี่ย พยายามชวนเขาคุย พร้อมกับเสนอขายลอตเตอรี่ให้ โอกาสชนะรางวัลสูง ซานติก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยยอมซื้อนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาที่ซื้อลอตเตอรี่อีกด้วย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เก็บมันไว้ในกล่องยาสูบ โดยที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย ในคืนนั้นซานติก็ได้ยอมมางานเลี้ยงรุ่น และก็ได้พบกับมาร์กอสและเปโด เพื่อนสนิทของเขา ระหว่างที่คุยกันเนี่ยซานติก็ได้หันไปเห็นไมเต พูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งอย่างสนิทสนมเลย แล้วก็เดินมาบอกเขาว่ามาริโอเนี่ยเป็นเจ้านายใหม่ของเธอ ที่ทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซานติก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยนะครับที่เห็นชายคนนี้ดูสนิทสนมเกินไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ได้เดินหนีไปนะ เขาเข้ามาดื่มปลอบใจตัวเองกับเพื่อนๆ เมื่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยซานติก็เมามากเลย แล้วก็ได้โยนกล่องยาสูบที่หมดแล้วทิ้งไป โดยที่ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็กลับมานอนต่อ พอเช้าวันต่อมาเนี่ยไมเตได้บอกซานติว่ามาริโอเนี่ยยินดีที่จะให้เขาไปทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย แต่ซานติเนี่ยก็ยังไม่ยอมตกลง เพราะมีธุระต้องทำก่อนที่ไมเตออกไปทำงาน เธอก็ได้เก็บขยะมาทิ้งที่ถังนอกบ้าน ทางด้านซานติเนี่ยก็กำลังอาบน้ำอย่างสบายใจ พร้อมกับเปิดวิทยุฟังขณะอาบน้ำไปด้วย จนได้ยินเสียงประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่ ซานติก็จำได้เลยครับ เขาได้รีบวิ่งไปที่ถังขยะหน้าบ้านทันที ซานติพยายามค้นอยู่นาน จนสุดท้ายเนี่ยก็หามันเจอนะ เขาได้เช็ครางวัลให้แน่ใจอีกที สรุปว่าเขาเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ และนั่นก็ทำให้ซานติเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเลย เขาไม่ต้องลำบากอีกแล้วซานติได้รีบโทรหาไมเตเพื่อที่จะบอกข่าวดีกับเธอ แต่เขาดันมาเห็นไมเตอยู่กับมาริโอสองต่อสอง แถมกำลังจะจูบมันอีก แต่ความเป็นจริงเนี่ยเธอได้ปฏิเสธจูบของเขานะครับ เพราะว่ามันเร็วเกินไป ฝั่งซานตินี่ก็ไม่พอใจมาก เขาเลยเดินทางมาที่ธนาคารเพื่อที่จะขึ้นเงินรางวัล ระหว่างที่ยืนรอคิวอยู่เนี่ย ทุกคนก็มองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกๆ ทำให้ซานติเนี่ยต้องรีบเดินหนีออกมานะ เมื่อพนักงานรู้ว่าเขาเนี่ยมาขึ้นเงินรางวัล ก็ต่างวิ่งไปตามซานติกลับมา แต่เขาก็ไม่ยอม ก่อนที่จะขับรถออกไป แต่จู่ๆเนี่ยผู้จัดการธนาคารก็ได้โผล่ออกมาจากหลังรถนะครับ ซานตินี่ก็ถึงกับตกใจเลย ซึ่งผู้จัดการเนี่ยเขาก็พยายามให้คำแนะนำเกี่ยวกับเงินที่ถูกรางวัล แต่ซานติก็ไม่สนใจนะครับ เขาไล่ผู้จัดการธนาคารลงจากรถไป แล้วก็ได้มีตำรวจเนี่ยสั่งให้เขาหยุดรถ คุณตำรวจได้บอกว่าซานตินั้นทำผิดกฎจราจร ในตอนนั้นผู้จัดการก็ได้เข้ามาห้ามตำรวจเอาไว้ และได้กระซิบบอกเธอเรื่องที่ซานติเนี่ยถูกรางวัลลอตเตอรี่ เมื่อเธอรู้แบบนั้นเนี่ยก็ได้ยินดีกับเขาซะงั้น แถมไม่เอาเรื่องอีกด้วย นี่มันประเทศอะไรกันวะเนี่ยต่อมาซานติก็ได้มาภัตตาคารหรูเพื่อทานอาหาร ผู้จัดการธนาคารก็เริ่มวางแผนเกี่ยวกับการเงินของซานติ ว่าเขาจะเป็นคนดูแลให้เอง เมื่อผู้จัดการรู้ว่าซานติกำลังจะหย่ากับภรรยา ผู้จัดการก็ได้บอกว่าซานติเนี่ยจะต้องแบ่งเงินครึ่งหนึ่งให้กับเธอด้วย จากการหย่าร้าง ซานตินี่ก็ถึงกับเซ็งเลยครับ จะหย่ากันแล้วแท้ๆยังมาแบ่งเงินอีก ผู้จัดการเนี่ยก็ได้แนะนำให้เขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ จนกว่าเรื่องหย่าเนี่ยจะยุติลง แต่ซานติก็ไม่ต้องการทำแบบนี้ เพราะเขาไม่อยากโกหกทุกคน และในตอนนั้นมาริโอกับไมเตเนี่ยก็ได้มาทานอาหารที่ร้านนี้พอดี นั่นก็ทำให้เขาไม่พอใจมากขึ้นเลยครับซานติได้หยิบชุดพนักงานรักษาความปลอดภัยมาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นพนักงาน และก็เข้าไปพูดกวนประสาททั้งสองที่มาด้วยกัน แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็รีบเดินเข้าไปในร้านอาหารทันที ซานติที่เห็นรถของมาริโอที่จอดอยู่เนี่ยด้วยความหมั่นไส้นะ เขาได้ยกกระถางต้นไม้เนี่ยมาทุบใส่หน้ารถ และพยายามพังทุกอย่างที่ทำได้ จนได้มารู้ที่หลังนะครับว่ารถคันนี้มันไม่ใช่รถของมาริโอ เพราะแค่รถเหมือนกันเท่านั้น โอ้โหซวยแท้ๆเลยครับ ในเวลาต่อมาซานติเนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์งานกับมาริโอ แต่พวกเขากลับเถียงกันไปมาในระหว่างที่คุยกัน แต่สุดท้ายซานติเนี่ยก็ได้งานเป็นพนักงานขายนะ และงานที่เนี่ยเนี่ยก็ทำให้ซานติเบื่อมากๆเลย หลังจากที่เลิกงาน เขาก็ได้ไปซื้อเสื้อผ้าราคาแพงมาใส่ ต่อด้วยนาฬิกาปาเต็กสุดหรู เขาใช้เงินซื้อของแบรนด์เนมต่างๆจำนวนมากจนผ่านมาเห็นมากอสและครอบครัวของเขาเขาจึงได้รีบวิ่งไปแอบทันทีเพื่อไม่ให้พวกเขารู้เรื่องนี้นะครับซานติได้ขอร้องให้เจ้าของร้านช่วยเธอจึงได้บอกว่าร้านนี้ได้ปิดแล้วและนั่นเนี่ยก็ทำให้ซานติรอดไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับซานติเนี่ยได้ซื้อเครื่องประดับเพื่อเป็นการตอบแทนที่ได้ช่วยเขาไว้พอซานติมาถึงบ้านก็ได้เอาของที่ซื้อมาเนี่ยขนเอามาไว้ในโรงจอดรถแล้วก็ได้เทไวน์ราคาแพงใส่ขวดราคาถูกเขาได้เปลี่ยนทุกอย่างให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซานติก็มีความสุขมากในตอนนั้นไมเตก็กลับบ้านมาพอดีซานตินี่ก็รีบซ่อนตัวแล้วก็ถอดเสื้อผ้าราคาแพงออกทั้งหมดไมเตเดินมาเห็นในสภาพนี้นี่ก็อึ้งเลยครับเธอได้ชวนคุยเรื่องงานที่เขาได้ทำแต่ในระหว่างที่คุยกันเนี่ยซานติก็ทำตัวแปลกๆนะเพราะเขานั้นพยายามที่จะปิดนาฬิกาที่เขาใส่อยู่นะครับจนเธอนั้นก็เริ่มสงสัยเลยคิดว่าเขาเนี่ยมีอะไรปิดบังอยู่แน่ๆแต่พอเธอดึงออกมาเนี่ยก็ไม่พบอะไรนะนั่นก็ทำให้ซานตินั้นรอดตัวไปพอตกเย็นซานติก็ได้มาร้านอาหารสุดหรูและได้นั่งสบตากับผู้หญิงคนหนึ่งแถมส่งยิ้มให้เธออีกด้วยนะจนเผลอกินผ้าเช็ดมือเข้าไปอีกหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มานอนแช่อ่างจากุซซี่อย่างสบายใจพอวันต่อมา มากอสและซานติเนี่ยก็มารับเปโดเพื่อไปเล่นกระดานโต้คลื่นที่ชายหาดพวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยหลังจากที่เล่นเสร็จเปโดก็ได้พูดถึงคนที่ถูกลอตเตอรี่ที่ไม่ยอมแสดงตัวออกมาแต่ซานติก็พยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องคุยจนเพื่อนๆนั้นสงสัยว่าเขาเนี่ยเป็นคนถูกรางวัลนะครับซานติก็เลยหัวเราะกลบเกลื่อนพร้อมบอกเขาไปว่าเขาเนี่ยไม่เคยถูกรางวัลตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกด้วยพอเพื่อนๆรู้แบบนั้นก็เชื่อเขานะทั้งสามเนี่ยได้เห็นมาริโอที่อยู่บนชายหาดก็ได้ไปซื้อเครื่องดื่มมานั่งดูเขาโต้คลื่นมาริโอนั้นเล่นเก่งมากๆจนพวกเขานั้นอึ้งไปเลยครับต่อมาพวกเขาก็ได้ขับรถกลับบ้านกันพร้อมกับดูดกัญชาไปด้วยในตอนนั้นน่ะก็ได้มีตำรวจสั่งให้พวกเขาหยุดรถเมื่อซานติเห็นว่าเธอนั้นเป็นตำรวจหญิงคนเดิมซานติเนี่ยก็ได้รีบซ่อนตัวเลยนะครับเพื่อไม่ให้เธอพบเขาเธอได้ขอตรวจใบขับขี่และกระเป๋าของเปโดและก็ได้พบกัญชาจำนวนหนึ่งพร้อมกับสั่งให้ทุกคนเนี่ยลงมาจากรถเดี๋ยวนี้จนเหลือซานติอยู่บนรถเพียงคนเดียวและเธอก็ได้สังเกตพอดีเธอจึงสั่งให้ลงมาจากรถแถมยังชักปืนออกมาขู่อีกด้วยซานตินี่ก็ยอมทำตามนะครับแต่พอเธอเห็นหน้าเนี่ยเธอก็จำได้ทันทีเลยและคิดว่าพวกเขานั้นน่ะกำลังจะไปฉลองเรื่องที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่เลยไม่ได้เอาเรื่องและก็ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆไอ้เพื่อนสองคนนี่ก็ยืนงงเลยครับพอเช้าวันต่อมาซานติเนี่ยก็ตื่นสายตามเคยเขาต้องรีบไปทำงานและก็ได้ขอซื้อเสื้อคนทำความสะอาดเพื่อที่จะได้ไม่มีใครสงสัยนะก่อนที่จะนั่งรถหรูออกไปจนได้มาเจอกับเปโดที่ทำงานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันซานตินี่ก็ตกใจมากแต่เปโดนั้นมองไม่เห็นข้างในนะครับเขาแค่ส่องกระจกเท่านั้นเมื่อซานติมาถึงที่ทำงานไมเตก็ได้เข้ามาถามว่าก่อนหน้านี้เขาไปนอนที่ไหน ซานติก็ยอมบอกความจริงไป แต่เธอก็ไม่ยอมเชื่อนะ เพราะเธอคิดว่าเขาเนี่ยไปแอบนอนในรถตู้ ในตอนนั้นมาริโอก็ได้เดินเข้ามาตำหนิเขา เรื่องที่มาทำงานสาย พร้อมบอกให้ปรับปรุงตัว วันต่อมาซานติได้จ้างนักโต้คลื่นมืออาชีพ เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาความสามารถ พวกเขาใช้เวลาฝึกอยู่พักใหญ่ อลิสได้ให้คำแนะนำมากมายกับซานติ พอมาริโอเห็นทั้งสองอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อึ้งมากเลย ซานติเนี่ยก็ได้โทรไปอวดเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยกำลังทานอาหารกับนักโต้คลื่นชื่อดัง เพื่อนๆที่ได้ยินเนี่ยก็คิดว่าเขาโกหกนะ เพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้า ซานติก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ซึมเศร้านะ จนเพื่อนทั้งสองเนี่ยก็เริ่มสงสัยขึ้นมา จากนั้นซานติก็ได้ไปหาเจ้านายเก่า เพื่อที่จะขอซื้อเรือในราคาที่สูงมาก เจ้านายเก่าที่เห็นซานติรวยขนาดนี้ก็ตกใจเลยครับ จึงยอมขายให้ง่ายๆ ซานติจึงได้ให้เขาไปล้างห้องน้ำเพื่อที่จะเอาคืน แต่เขาก็ต้องยอมทำเพราะไม่มีทางเลือก แล้วก็ไปช้อปปิ้งอย่างสบายใจ แต่ความซวยดันมาเจอเพื่อนทั้งสองพอดี ซานติจึงได้รีบเอาของที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยไปซ่อนในถังขยะนะครับ และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทั้งสองเนี่ยก็ต้องแปลกใจที่เห็นซานติใส่ชุดสูทราคาแพง ซานติจึงอ้างไปว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านตัดสูท ชุดนี้ไม่ใช่ของเขา แต่ทั้งสองนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อนะ พักหลังซานติเนี่ยชอบทำตัวแปลกๆ และสงสัยว่าซานติเนี่ยมีอะไรปิดบังพวกเขาอยู่ ในขณะเดียวกันของที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยก็ถูกรถขยะเก็บไปทิ้งทั้งหมด เมื่อซานติกลับมาถึงบ้าน ก็พบกับพ่อแม่ของไมเต ในระหว่างที่กำลังทานอาหาร เขาก็พยายามที่จะฝืนกิน เพราะไม่ชอบอาหารพวกนี้ ส่วนพ่อเนี่ยก็ได้หยิบไวน์ราคาแพงที่อยู่ในขวดราคาถูกๆเนี่ยมาดื่มนะครับซานติที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะห้ามนะครับว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเลย แต่พ่อของไมเตเนี่ยก็ไม่ยอมฟังนะ ซึ่งพ่อนี่ก็ชมว่ามันอร่อยเกินราคาจริงๆ จังหวะนั้นพ่อก็ได้หันมาเห็นนาฬิกาของซานติจึงได้ขอดูทันที ซานติก็รีบโกหกไปว่าเนี่ยมันเป็นของปลอมนะ เขาซื้อมาจากตลาดนัด พร้อมกับบอกเรื่องที่ทั้งสองเนี่ยกำลังจะหย่ากัน พ่อแม่ที่รู้เนี่ยก็ตกใจมากๆเลยทำให้ไมเตนั้นก็ไม่พอใจนะครับซานตินี่ก็เลยมาดื่มย้อมใจอยู่ที่บาร์ และก็ได้เห็นผู้หญิงคนเดิม ซานติก็รีบเข้าไปแนะนำตัวทันที เธอชื่อว่าคิติน่า แต่เธอนั้นเป็นผู้หญิงขายบริการ พร้อมกับยื่นนามบัตรให้เขาถ้าเขาสนใจ ระหว่างที่ซานติกำลังเดินทางกลับบ้าน ก็ได้เห็นเพื่อนๆเนี่ยกำลังนั่งดื่มโดยที่ไม่มีเขา ทำให้ซานติเนี่ยรู้สึกเหงานะครับ ถึงมีเงินมากมายขนาดไหน ก็ไม่ได้ช่วยให้เขามีความสุขได้ตลอด ซานติได้ตัดสินใจวางแผนกับผู้จัดการ โดยส่งผู้หญิงสุดสวยไปหาเปโดที่ปั๊มน้ำมัน และพูดชื่นชมหุ่นของเขา พร้อมพูดชวนให้มาเป็นนายแบบที่บริษัทของเธอ เปโดได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษากับมากอส นั่นก็ทำให้มากอสเนี่ยไม่อยากจะเชื่อคำพูดของเขาเลยว่าเป็นเรื่องจริง และตอนนั้นนะซานติก็ได้เดินเข้ามา เปโดก็ได้รีบบอกเรื่องที่เขาถูกจ้างไปเป็นนายแบบ ซานติก็ทำเนียนแสดงความยินดีไปด้วย แถมพูดชมต่างๆนานา มากอสที่นั่งฟังอยู่เนี่ยก็แปลกใจมากเลย แต่เขาก็ได้รับเงินจากซานติเหมือนกันนะครับ โดยโกหกว่ามันเป็นมรดกจากป้าที่ส่งมาให้ หลังจากที่พวกเขาทำตามแผน ผู้จัดการและซานติก็ได้มาตีกอล์ฟ ระหว่างนั้นน่ะเขาก็ได้เห็นมาริโออยู่ที่นี่ด้วย มันตามไปได้ทุกที่จริงๆ ผู้จัดการเลยบอกว่ามาริโอมาที่ธนาคารเพื่อขอกู้เงิน เขาต้องการขายซูเปอร์มาร์เก็ตทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตกงาน ในตอนนั้นมาริโอก็ได้เห็นซานติพอดี เขาจึงได้รีบปลอมตัวไปเป็นแคดดี้เพื่อไม่ให้สงสัย วันต่อมาพนักงานสาวก็ได้ถามไมเต เรื่องที่จะปิดซูเปอร์มาร์เก็ต แต่เธอก็อ้างว่าเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ซานติได้เข้าไปพยายามบอกความจริงทั้งหมด แต่มาริโอก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน พร้อมกับบอกไมเตว่าเขาเห็นซานติอยู่ที่สนามกอล์ฟก่อนที่จะไล่เขาออกจากงาน ไมเตรู้แบบนี้เนี่ยก็ผิดหวังมากเลย ซานติได้เดินออกมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็พบมากอสและเปโดเนี่ยขับรถหรูมาอวด พวกเขาพาซานติไปขับรถเล่นอย่างสนุกสนาน แต่ซานตินี่ก็ไม่พอใจนะครับที่มากอสเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ มากอสก็ได้สวนกลับไปว่าทำไมเขาต้องสนใจเรื่องนี้ด้วย จนสุดท้ายซานติก็ได้ยอมบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้เงินทั้งสองเอง เพื่อนๆที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็คิดว่าซานติเนี่ยอิจฉาพวกเขานะครับ และในตอนนั้นความคึกคะนอง มากอสที่ขับรถไม่ทันระวังทำให้รถพุ่งตกหน้าผา ซานติจึงได้ตะโกนบอกทุกคนว่าเขาเนี่ยเป็นคนถูกลอตเตอรี่ก่อนที่รถจะตกลงทะเล แต่ทุกคนก็ไม่เป็นไรมากนะ และก็ได้แสดงความยินดีกับซานติครับ พอเช้าวันต่อมาไมเตก็ได้รับสายจากมาริโอ ทั้งสองคุยกันอย่างสนิทสนมเลย ซานติที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ได้โทรหาคริสติน่ามั่ง พร้อมกับนัดเธอออกมาเจอ ซานติเนี่ยได้ไปมีอะไรกันกับคริสติน่าที่โรงแรม ในเวลาเดียวกัน ไมเตกับมาริโอก็ทำเหมือนกันนะต่างไม่มีใครยอมใคร เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทั้งสองก็ได้ทำตัวตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นมาริโอก็ได้ประกาศกับทุกคนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยกำลังจะปิดตัวลง แล้วแกล้งทำเป็นเห็นอกเห็นใจพนักงาน ซานติก็ได้เข้าไปปลอบใจไมเต พร้อมทั้งชวนเธอไปทานอาหารด้วยกัน ซึ่งไมเตก็ตอบตกลงนะครับ ซานติจึงได้จ้างคนมาทำความสะอาดบ้าน พร้อมกับเชฟฝีมือดี เพื่อที่จะเตรียมอาหารไว้รอ พอเมื่อเธอมาถึงเนี่ยทั้งสองก็เริ่มดินเนอร์กันอย่างมีความสุข และได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน ซานติเนี่ยจึงได้ตัดสินใจบอกเรื่องที่เขาถูกรางวัลลอตเตอรี่ ไมเตที่รู้แบบนั้นก็ไม่พอใจมาก เธอจึงรีบเดินหนีออกไป และก็ได้มาเจอพวกเชฟเนี่ยกำลังปาร์ตี้กันอยู่ในโรงรถ เธอนั้นก็อึ้งไปเลยครับ ซานติพยายามอธิบายให้เธอฟัง แต่เธอนั้นก็ไม่ยอมฟัง ตัดมาที่เปโด เขาได้เป็นนายแบบของแว่นกันแดด ซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะ ทุกคนเนี่ยก็ต่างหัวเราะ เพราะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นตัวประหลาด ทั้งสองได้โทษซานติที่ทำลายชีวิตพวกเขา ก่อนที่จะเดินหนีไป วันต่อมาซานติได้โทรหาผู้จัดการเพื่อที่จะหยุดเรื่องทุกอย่าง และก็แบ่งเงินครึ่งหนึ่งให้กับไมเต ทั้งสองคนได้บอกลากันด้วยความเศร้า ส่วนไมเตเธออยู่กับเพื่อนเธอ และเพื่อนเธอก็ได้แนะนำให้ฟ้องซานติเพื่อรับเงินครึ่งหนึ่ง แต่ในระหว่างนั้นไมเตก็ได้รับเงินจากซานติ พวกเธอนี่ก็อึ้งมากเลยครับ แทบไม่อยากจะเชื่อเลย พร้อมทั้งได้รับเอกสารหย่าร้างที่เธอรอคอยอยู่ด้วย แต่ไมเตเนี่ยเพิ่งคิดได้ว่าเธอเนี่ยยังรักซานติอยู่ ในตอนนั้นโทรศัพท์ก็ได้เข้ามา ไมเตได้รับสายว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยได้ทำการเปิดอีกครั้ง เธอจึงรีบไปในทันที พนักงานได้บอกว่ามีเจ้าของคนใหม่มาซื้อที่นี่แล้ว ไมเตจึงได้รีบเข้าไปหามาริโอ เธอได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ จนได้รู้ว่ามาริโอเนี่ยต้องการขายที่นี่ เขาไม่เคยสนใจพนักงานเลย ไมเตที่รู้แบบนี้นี่ก็โกรธมากๆเลยครับ ในตอนนั้นผู้จัดการก็ได้เดินเข้ามาหา และบอกกับเธอว่ามาริโอเนี่ยถูกไล่ออกไปแล้ว ไมเตเนี่ยได้เป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตคนใหม่ เธอรู้ทันทีเลยครับว่าซานติเนี่ยต้องเป็นคนทำอย่างแน่นอน ตอนนี้ซานติเขาก็กำลังขึ้นเครื่องบิน เพื่อจะไปจากที่นี่ ไมเตจึงรีบที่จะไปหาซานติ แต่ก็ต้องมาพบกับตำรวจที่กำลังเขียนใบสั่งให้เธอ เมื่อตำรวจรู้เรื่องของพวกเขาทั้งสอง เธอจึงได้แว้นพาไมเตเนี่ยไปส่งที่สนามบินเองเลยนะครับ พอมาถึงเนี่ยก็ได้รีบวิ่งตามหาซานติ เมื่อทั้งสองเจอกันเนี่ยก็ได้รีบวิ่งเข้ามาหากัน แต่ไมเตเนี่ยก็ได้ตบหน้าซานติเข้าไปหนึ่งที ที่เขาเนี่ยคิดที่จะทิ้งเธอไป จังหวะนั้นซานติเนี่ยก็ได้เข้าไปจูบเธอครับ หลังจากนั้นหนึ่งปีต่อมาซานติและเพื่อนๆก็ได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบอย่าง happy ending เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ